สวัสดีค่ะ นาริตะโตเกียว FC มื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าข่าวให้ฟังพี่น้องจ้า น้องคอปเตอร์แชร์โพสต์ออกมาเนาะ ไอ้บ่าวผู้ไทยก็ไปถามบอสบิ๊ก บอสบิ๊กก็ยังอันน้องคอปเตอร์แชร์มาขอบคุณพ่อจุ้นมากครับ ที่เป็นห่วงผมรักพ่อจุ้นที่สุดเลย และขอบคุณพ่อบิ๊กมากครับ ที่เดินหน้าสานต่อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ พ่อจุนก็บอกเพลงน้องคอปเตอร์บอสยังทำได้ให้เหมือนนะครับ พี่ๆแม่ๆไม่ต้องเป็นห่วงรักบอสครับ บอสครับ เพลงคอปเตอร์ว่าจะขอซื้อสิทธิ์มาทำต่อให้น้อง บอสสิว่าจังใดครับ บริษัทยังคงดำเนินการต่อให้น้องนะครับ เพลงมินิเพลงนี้ โอเคครับ บอสวางงานไว้หมดแล้วหายห่วง FC กะเข้ามาเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบเลยเนาะ พ่อบิ๊กยังเป็นพ่อที่คอยห่วงใยลูกเสมอ ขอให้คอปเตอร์ตั้งใจการทำงาน หน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะลูก ถ้ารีบเรียงดู แล้วไปเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง มันก็จะแต่ผลดีต่อน้องมากเวลาที่พักไป ก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพื่อรอวันลงเพลง พอเพลงมาเราก็ลุยเต็มที่ ตั้งใจเด้อหล่าสมกับพ่อทั้งสองรักและเมตตา ตั้งใจร้องตั้งใจทำนะลูกมีโอกาสแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณบอสที่ยังให้โอกาสน้อง รอฟังเพลงน้องผ่านพ่อบิ๊กครับ ฮักฮักพ่อจุนที่สุดบักหลา รอฟังตลอดครับ พ่อบิ๊กเขาก็ยังรักและหวังดีกับหนูเสมอนะลูก จากที่ติดตามมา พ่อเขาพยายามหาทางแก้ไขปัญหาทุกอย่าง เพื่อให้ลงตัวที่สุดในทุกเรื่อง อยากให้หนูเข้าใจมองถึงข้างในพ่อเขาลึกๆนะครับ เวลาที่ดราม่าเกี่ยวกับหนูถึงณตอนนี้ พ่อเขาก็ยังอยู่บ้านหลังไปขอร้องการหยุดดราม่าให้หนูนะพ่อเขารักหนู ดีใจด้วยและรอฟังจ้า FC ก็มาให้กำลังใจน้องคอปเตอร์รุ่นรามเนาะพี่น้อง โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีความเห็นว่าอย่างไรก็ฝากข้อความไว้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย